เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Dr. API นั่นก็คือ Dr. 8ตัวนี้นะครับ Dr. 8คืออะไรมั่งหลายฟังก์ชันที่มีอยู่ในตัวนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ มาแทนเรื่องของ Dr. API หรอกแต่มันมาใช้คู่กับการตรวจเช็คอุปกรณ์ วันนี้เสนออีกหนึ่งฟังก์ชันที่ให้มานะครับก็คือ peak voltage adapter ซึ่งใช้คู่กับมัลติมิเตอร์ อันนี้คือมัลติมิเตอร์ทั่วไปที่เราใช้อยู่นะครับเอาสายออกสายเดิมออกครับ แล้วก็ใช้สายชุดนี้ก็มาเสียบในขั้วต่อ 4 pin ในปลั๊กตัวนี้ครับมี 2 ชุดนะครับ 4 pin กับ 12 pin นะครับ 4 pin กับ 12 pin เพราะฉะนั้นวันนี้นำเสนอเรื่องของการใช้เครื่องมือตัวนี้ในปลั๊ก 4 pin นะครับ 4 pin นี้สายสังเกตว่าจะเหมือนมัลติมิเตอร์เลยเห็นไหมผมบอกตั้งแต่ตอนมาถึงว่าคล้ายๆมัลติมิเตอร์เลย แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ test ไม่ได้ทดสอบนะครับว่าคืออะไร อ่ะวันนี้ก็มาให้ชมกันซึ่งสายตัวเนี้ย นี่สายมัลติมิเตอร์แล้วก็เหมือนกันนะครับ แค่ตัวนี้เหมือนกับมีอะแดปเตอร์มีตัวแปลงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแค่นั้นแหละ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ครับเอามาในชุดนี้ก็คือ Peak Voltage Adapter Peak Voltage Adapter คืออะไร Peak Voltage Adapter ก็คือ Peak ก็คือจุดสูงสุด Voltage คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า Adapter คือตัวแปลง ตัวแปลงแรงเคลื่อนไฟฟ้า วัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุดของ อุปกรณ์นั้นๆ เพราะว่าในอุปกรณ์ถ้าสมมติเราวัดไฟบ้าน 220 โวลต์อะค่าไฟมันจะนิ่งอยู่ 220 โวลต์ประมาณ แต่ในการวัดในระบบต่างๆ เช่นระบบไฟจุดระเบิด มอไซค์พวกนี้ค่าไฟมันจะไม่นิ่ง มันจะกระโดดไปมา มันกระตุกกระชากแล้วอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ เช่นมิเตอร์ช็อตมิเตอร์เสียมิเตอร์กาด พังได้ มิเตอร์พังได้ แล้วก็การวัดแรงเคลื่อนมันจะไม่มีค่าสูงสุด เพราะฉะนั้นครับเราจะวัดค่าที่มันไม่แน่นอนจะวิ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเรื่องของ Peak Voltage Adapter ซึ่งก็มีขายอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับพันนิดๆแต่ในชุดนี้มันรวมมาในชุดนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ มันสะดวกขึ้นเราไม่ต้องไปซื้อ Peak Voltage เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ มีตัวนี้ใช้แทนได้เลย นอกจากอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็ ไอตัวนี้คือใช้แทน Peak Voltage Adapter ได้ อ่ะใช้ยังไง เดี๋ยวจะทดสอบ นะครับ ก็คือเราต่อสายเดิมของมิเตอร์ออกแล้วจากนี้เสียบเข้าไป นะครับ เดี๋ยวทดสอบกับ CBR 650กันนี้ครับ เราวัดแรงเคลื่อนก็แล้วกันวัดแรงเคลื่อนเราของคอยล์จุดระเบิดนะครับ ปรับไปที่ 600 โวลต์ AC AC นะครับ ไฟสลับ 600 โวลต์ปรับมิเตอร์นะครับ ไปที่ไฟสลับ 600 โวลต์เพราะอะไร คอยล์จุดระเบิดมันมีขดลวดปฐมภูมิและทุติยภูมิขดลวดปฐมภูมิแรงเคลื่อนจะอยู่ประมาณ 200 กว่าโวลต์นะครับ200ถึง300 โวลต์โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้สูงกว่าค่าที่วัดได้ก่อน นะครับ ตั้งไว้ที่ 600 โวลต์สูงกว่าค่าที่วัดได้ นะครับ เพราะว่าป้องกันอุปกรณ์ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 200 มันก็ไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะพัง อ่ะทีนี้เราไปวัดที่ตัวรถนะครับ สายสีดำลงโครง หรือลง ground ที่กอยก็ได้สายสีแดง วัดไฟบวกนะครับซึ่งในการทดสอบตรงนี้ ผมขออนุญาตนะครับบางครั้งจะเสียงมันจะเงียบเสียงเครื่องยนต์เสียงอะไรมันจะเงียบเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ไมค์ที่เห็นนี่ว่าเหน็บในซอเสื้อนะครับแล้วเสียงมันจะ อวยมาก <laughs> เสียงแต่อวยมากครับความรู้เรื่องเลยผมก็เลยต้องใช้เสียงพากย์เข้าไปแทน นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถนะครับตอนสตาร์ทไม่ได้ยินแต่จะมีเสียงแทรกบ้างถ้าเปิดเสียงรถนะครับทีนี้เราดูสายกอยนะสายกอยก็จะมีด้วยกัน2เส้น สายสีดำซึ่งในรถคันนี้มันต่อชิป วิกเตอร์ quick shifter quick shifter มาเพราะฉะนั้นสายตัวนี้สายไฟเข้า12โวลต์ตัวนี้ครับไฟเลี้ยงอ่ะ สายสีดำคือไฟเลี้ยงกอย นะครับมันก็ไป quick shifter แล้วกลับมาที่สายที่กอยปลั๊กสีเหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือไฟเลี้ยงกอยซึ่งผ่าน quick shifter ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือสายสัญญาณที่ออกจากกล่อง CDI หรือกล่อง ECU นะครับก็จะเป็น ปลั๊กสีเขียวตรงนั้นนะครับปลั๊กสีเขียวนะก็คือเป็นสาย
ผมจิ้มที่กอยมันมีกอยสองตัวนะครับผมวัดตัวละตัว วัดเป็นแนวทางตรงนี้คือไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับคือสายสีดำ
ฉุดระเบิดสายสัญญาณออกจากกล่อง นะครับ ECU ECM ก็แล้วแต่
ส่วนตัวนี้อันนี้ก็คือมันไปว่าไอ้กับชิป
นะเพราะฉะนั้นเราดูสองสายนะครับมีสายสีดำ
มันจะอะไรนะ
ปลั๊กดำ
เนี่ย มันพ่วงอยู่
กับสายปลั๊กเขียว
นะครับ
ซึ่งสายบางครั้งแล้วแต่สีสีอะไรก็แล้วแต่
อันนี้คือสายไฟมาจากกอย
มี2ชุดนะครับคือไฟเลี้ยงตลอดเวลากับ
ก็มาจะต่อ ตรงไฟสั่งจุดระเบิด
ไฟสัญญาณจุดระเบิดจากกล่อง
นะครับทีนี้เปิด
เพราะฉะนั้นเราวัดไฟที่สัญญาณจุดระเบิดจากกล่องนะครับ
ไว้ อันนี้ปรับไปที่ AC โวลต์
ทีนี้ เราต่อเครื่อง
อ๋อตั้งไว้600นะครับเพราะว่าไฟจุดระเบิดมัน
นะครับแล้วก็ต่อมัลติมิเตอร์เข้าไป
200โวลต์ใช่ไหม
พ่วงไว้ แล้วเรารู้ว่า ขึ้นเท่าไหร่เปิดสวิตช์กุญแจครับมาแล้วครับป้าบ
ตอนนี้ 18.9 โวลต์ครับ
20 โวลต์ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ก็มา
อันนี้คือสัญญาณ
สังเกตนะครับ ไฟ 12โวลต์ก็มาแล้ว
ครับค่าจะไม่นิ่งมันจะโดดไปเพราะว่าจริงๆเปิดปุ๊บไฟจะเข้าไปครับพอเข้าปุ๊บมันก็จะลดลง
นะครับ เห็นไหม 12 โวลต์ ตอนนี้จะตกเลยครับ ทีนี้เราสตาร์ทเครื่อง
drop ลง นะครับเพราะไม่มีสัญญาณจุดระเบิดใช่ไหมครับมันจะ drop ลง เพราะฉะนั้นเราอย่าสนใจนี้มันขึ้นรู้แล้วว่ามีสัญญาณที่เราสตาร์ทเห็นไหมครับพอเราสตาร์ทขึ้นมาแล้วครับ200กว่าโวลต์ตอนนี้240 250โวลต์แล้วมันยังไม่นิ่งอยู่ ไฟจะวิ่งอยู่เห็นไหม260ขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไฟที่วัดได้กับขดลวดปฐมภูมิ นะครับขดลวดปฐมภูมินะครับวัดขดลวดปฐมภูมิตอนนี้ไม่ได้วัดขดลวดทุติยภูมิทุติยภูมิ คือสายกอยจุดระเบิดก็คือออกจากกอยครับไปหาหัวเทียนนั่นคือทุติยภูมิหรือทุติยภูมิหรือ secondary coil secondary coil เราไม่ได้วัดตอนนี้นะครับผมวัด primary coil primary coil หรือขดลวดปฐมภูมิ ในขณะนี้วัดขดลวดปฐมภูมินะครับหรือสัญญาณไฟและเข้ากอยเข้าประมาณ250ตอนนี้นิ่งอยู่แล้วครับอยู่266โวลต์เห็นไหมครับไฟเข้าไฟจะนิ่งครับเห็นไหมค่ามันจะนิ่งเลยหารค่าได้ตอนนี้ไฟเข้ากอยจุดระเบิด266โวลต์แต่ออกจากกอยจุดระเบิดเท่าไหร่ ไม่ยังไม่ได้วัดนะครับ304โวลต์